ตัดไม้
กลับมาต่อเนี่ยนะครับภาษา
ผมเลย
โอเคนะ ก็ได้มาถึงแล้วนะ เรามาถึงตรงไหนแล้วเนี่ย ถามว่าผมมาถึงตรงนี้ได้ไง ผมเล่นนานนะคะเนี่ยกว่าจะมาถึงอะ
อืม
ทำไมถึงเล่นนานแล้วเจอตอนเช้าเลย มัน2 วันแล้วครับ มันเปลี่ยนมา2 วันแล้วครับ
ไม่ได้อ้วก ตัดคลิปดีตัดคลิป
โอเคนะฮะแล้วก็มาถึงตรงไหนแล้วเนี่ย นั่นมันใช่ของหรือเปล่า ทาง ด่านกระจกอะครับ ชม
รู้ว่าคุณได้กระจกแล้ว
เดี๋ยวทุบแม่งไง
เฮ้ยกระจกใส เฮ้ยกระจกนี้พี่ถนัดอยู่
เดี๋ยวทุบแม่งเลยยิ่งทุบยิ่งง่ายอยู่นะ แต่มันไม่ง่ายสิครับคุณเหนือมันจะมีแกะบังด้วยเนี่ย
ก็ฆ่าแกะสิ
ฆ่าแกะแล้วก็มาต่อบล็อกสูงๆใช่ไหม
โอ้ย
จัดคลิปแป๊บนะฮะ
มองได้
โอเคนะ ก็กลับมาต่อกันเลยนะอะไรนะโอ้โห อยาก โอ้ยติด เดี๋ยวทุบเลย ไม่ได้ทุบกระจกนะทุบดินแม่ง คนเหนือครับจะยอมแพ้ไหมฮะ ผมจะยังไม่ยอมแพ้นะ
ก็จะยังไม่
ถ้ายอมแพ้
ทำตัน
คุณก็ จะต้อง คุณก็ออกไปตรงนี้แล้วแบบเล่นเลยไปเลยแล้วก็แล้วสามารถย้อนกลับมาดูอะไรได้ แต่ผมยังไม่ยอมแพ้
ผมก็ยังไม่
ผมยังมีอยากตาย
ยังไม่หายใจ
คนเดียวไม่หายใจ
มันใช้เอ็กซเรย์
คนเดียวแม่งลงไอ้สเลมาไม่บอกกันเลย
เอ็กซเรย์ทางกระจก ด้านนู้น
ด้านนี้ อีกคนก็บอกด้านนู้นอีกคนก็บอกด้านนี้ สรุปด้านไหนถูก
ไม่รู้ เฮ้ยทางออกอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ทางนี้ตรง นี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ให้เอ็มมองทางไปทั่วๆดิว่าทางออกอยู่ไหน
ตรงนี้ตรงนี้ อู้ อู้
อืม
รู้เลยอะ รู้เลยแบบเนี้ย อ่ะ
ไม่เลย
เรารู้ละ รู้ละ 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 รู้แล้วว่าจะตายยังไง ผมรู้แล้วครับว่าจะตายยังไงให้อนาถที่สุด
อ๋อนะ
มาเล่นเขาวงกตหาทางออกไม่เจอหิวข้าวตาย
เขาขุดเป็นคนสร้างวะ
ต้องยอมรับเลย
ได้ได้ได้ อบอบอบ
ผมยอมรับคนสร้างเลยว่าเล่นยาก
โอ้ แต่มันจะไม่ยากสำหรับผมแล้วอู้ยข้าวโพด
ร้อน
แต่มันจะไม่ยากสำหรับผมแล้ว
คือเอาผักให้หนูหน่อย
ไม่ได้ทุบกระจกด้วย
ผักหน่อย
โยเซียน ขนาดนั้นเลยเหรอ
ข้าวโพดหนู น้อยมันแข็งไป
ด้านนี้นะ
เป็นไงเรื่องเนี้ย ร้อนขนาดนี้เหรอพอลงมาจับโอ้โห
ว้า
เจ้าเนี่ยเหมือนเจ้าเนี่ยเหมือนไม่ร้อนเลยแบบ ร้อนขนาดนี้เหรอพอลงมาจับ อาดา
มันมีสองทางว่ะ เอาลองเช็ค
ผมติดเนี่ย
มันร้อนอะร้อนอ่ะ
โอ้ร้อนร้อนร้อน
โอ้ ต้องกินหมดเลย เอากินก่อน
โอ้ยร้อนหัวนม
ร้อนอันนี้เปล่า
ไม่ร้อน
โอ้โหคุณเหนือครับ ในที่สุดผมก็เจอสวรรค์อันเต็มเปี่ยมไปด้วยความ
โหด ไปมีสองทางอ่ะ
แต่นี้กัน
ได้
ขวาร้ายซ้ายดีผมไปทางซ้าย ขวาร้ายซ้ายดีผมไปทางซ้าย อันนี้ยากนะเนี่ยมีหลังคา ไม่ง่ายนะเนี่ย
เอาไงดีวะ
ไม่ง่ายนะเนี่ย
ไม่ง่ายแล้ว
ผมจะ ด่านนี้ก็เล่นโกงไม่ได้ด้วย ขนาดเซียนโกงยังบอกว่าเล่นไม่ได้แล้วใครจะไปเล่นได้ ผมมาเซียนโกง อันดับ ต้นๆของ Minecraft
ผมก็เสียงผม เอาของคนเสียง
มั่วคุณเซียนกระโดดเลย คุณเนี่ยนะเขาเป็นเซียนกระโดดแห่ง Minecraft นะ แล้วก็เป็นเซียนเจ้าวางแผนนะครับส่วนผมก็ ไม่มีแล้วมาแค่เซียนโกง กับเซี
ผมเอ็มเซนโกง
ยนเจ้าวางแผน แต่ผมไม่ค่อยเซียนกระโดดเท่าไหร่แต่ก็มีความเซียนอยู่นิดนึง
ส่วนคุณตีมนะครับเสียสร้างบ้าน
แล้วแม่งก็เซียนทุกอย่างเลยแหละ
อืม
YouTube แม่งก็เซียน แต่เพื่อนคุณหมองเซียนกว่าเรื่อง YouTube อะ
อืม
ทำอินโทร
เป็นหมด
แล้วก็ตกแต่งด้านหน้า
อืม
โดยที่ในคลิปแม่งไม่มี อะไรเนี่ย
อืม
Survival และขอให้คุณโชคดี โชคดีบ้านแพ้
มัน
นี่คือจุดสิ้นสุด
แกได้
ถ้าคุณจะเล่นถ้าคุณเล่นด่านนี้ผ่าน นี่คือจุดสิ้นสุดของคุณโอเคสรุปคุณต้องเล่นด่านนี้ให้ผ่านใช่ไหม ถึงจะเป็นจุดสิ้นสุด
แล้วเขาจะไปผ่านนะ
เอาไปทางขวาดิ
โคตรยากเลย
ยังไม่รู้เลยซ้ำว่าประตูตรงไหนเนี่ย
เออ แบบถ้ามันเป็นกระจกก็ดีอะ
ด่านนี้ยากสุดละ
หาแม่งไม่เจอด่านกระจกไม่อย่างง่าย
มันไม่น่ามาอยู่ด่านอันดับท้ายๆนะ งั้นก็เป็นว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ คลิปหน้าก็จะไม่มีวันนี้เป็นคลิปจบ
เอ้า
เฮ้ยชัวร์ก่อนจากกันไปวันนี้ขอเต้นโชว์ก่อนหาทางสุดท้ายก็หาทางไม่ได้
งั้นเราก็ต้องติดอยู่ที่ภูเขาวงกตอันนี้
คุณเนื้อครับเต้นน้อยเราจะไม่ได้ออกไปอีกแล้ว
ตึ๊ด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 
เต็ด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 โอ้ยไปแล้วนะบ๊ายบาย